อยากอวดเสื้อนะคะเป็นเสื้อของฮารุกิ มุราคามิซึ่งเป็นนักเขียนที่หมอชอบมากๆ ตามติดอ่านเป็นติ่งขั้นสุดนะคะ อันนี้นอกเรื่องไปหน่อยก็ต้องขอกล่าวสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ว่าวันนี้เรากลับมาพบกับรายการ Mhor Maewnam เล่าเรื่องกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยหัวข้อที่หมออยากจะมาชวนเมาท์มอยเนี่ยเป็นหัวข้อที่คิดว่าหลายๆคนเองก็คงเจอในชีวิตประจำวันนะคะว่าเราเองเนี่ยต้องอยู่ในสังคม และเมื่อเราอยู่ในสังคมมันก็จะมีมนุษย์บางประเภทนะคะ ที่เรียกร้องความสนใจ หรือใช้ภาษาอังกฤษที่เรียกว่า attention seeking นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย attention seeking หรือการเรียกร้องความสนใจ มันเป็นธรรมชาติของคนเราอะค่ะ ว่าคนเราเองเป็นสัตว์สังคม ย่อมอยากได้รับความสนใจจากคนอื่นนะคะ แบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ในพฤติกรรมการเรียกร้องความสนใจ อย่างแรกคือเป็น attention seeking แบบ positive หรือเป็นการเรียกร้องความสนใจในเชิงบวกนะคะ อย่างเช่นการที่เราทำความดี การที่เราเรียนหนังสือให้เก่ง หรือทำอะไรที่ทำให้ทุกคนเนี่ย นิยมชมชอบและชื่นชมเราอย่างใจจริงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ว่าในทางกลับกันก็มี attention seeking แบบ negative หรือการเรียกร้องความสนใจในเชิงลบนะคะ อย่างเช่นบางคนพยายามทำตัวเป็นเหยื่อให้น่าสงสาร พยายามแต่งเรื่อง หรือพยายามทำตัวให้โดดเด่น มีความคิดขวางโลก ด้วยความตั้งใจว่าจะให้คนอื่นมาสนใจ ถึงแม้ว่าการสนใจนั้นจะเป็นการด่าทอ การพูดในเชิงเสียหายหาย หรือการแสดงท่าทางพฤติกรรมไม่ยอมรับก็ตามนะคะ ซึ่งในคนกลุ่มนี้เนี่ยที่ต้องการการเรียกร้องความสนใจ หรือการได้เป็น negative attention เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะน่าเห็นใจเขามากทีเดียว เพราะว่าความคิดของเขาก็คือ เขารู้สึกว่าตัวเขาเองไม่มีคุณค่า เขาเองถูกมองข้ามไป คนอื่นได้รับการยอมรับมากกว่าเขา ดังนั้นเขาจำเป็นที่ต้องทำอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้รับความสนใจนะคะ ซึ่งเมื่อเราต้องเจอกับปัญหาอันนี้ เราเองก็ต้องมานั่งเครียดเหมือนกันว่า เราจะจัดการกับคนประเภทนี้อย่างไร เพราะว่ามนุษย์พวกนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกรำคาญ ทำให้เกิดความเดือดร้อนกับตัวเราเองนะคะ และหมอก็เลยจะมาแนะนำค่ะว่าเคล็ดลับในการจัดการคนที่เรียกร้องความสนใจในทางลบเนี่ย เราจะทำได้อย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเราประเมินสถานการณ์ดูแล้ว สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากเราจริงๆ หรือเขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เพียงแต่เขาต้องการเรียกร้องความสนใจเท่านั้นนะคะ และสิ่งที่เราทำได้ก็คือการเพิกเฉยหรือการ ignore ค่ะ เมื่อเรา ignore หรือเราเพิกเฉยพฤติกรรมที่ไม่ดีของเขาไปเรื่อยๆ ตามหลักพฤติกรรมแล้วเนี่ย พฤติกรรมไม่ดีของเขาก็จะค่อยๆลดลง เพราะว่าถึงแม้จะทำไปก็ไม่ได้รับความสนใจนะคะ อย่างที่ 2 ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่ต้องตอบโต้กับเขา ก็ให้คุยกันเพียงแค่สั้นๆนะคะ อย่างที่ 3 ให้พยายามจำกัดมีการ set limit กันนะคะว่าในการคุยกันแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้เวลาคุยกี่นาที เพราะคนที่เรียกร้องความสนใจในเชิงลบ มักจะมีความดราม่าค่อนข้างที่จะมาก ดังนั้นเวลาที่เขาใช้ในการพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยมันก็จะมากตามไปด้วย เราก็อาจจะ set limit กับเขาก็ได้ค่ะ อย่างเช่น ก็อาจจะบอกกับเขาไปว่าตอนนี้เรามีเวลาคุยกับเธอ 5 นาทีนะ เอาขอประเด็นจำเป็นสำคัญสำคัญเน้นๆนะ แล้วเดี๋ยวเราต้องไปทำธุระต่อนะคะ เมื่อเรา set limit กับเขาไปแล้ว แล้วถึงเวลาที่กำหนด แต่เขายังพร่ำเพ้อเว่นเวอร์อะไรต่อไปเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะจบบทสนทนาลงได้ เพราะถือว่าเราได้กำหนดกฎกติกากันแล้วนะคะ ขั้นสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงคนกลุ่มนี้ได้เนี่ย เราเองก็ต้องทำใจยอมรับเขาค่ะ แล้วก็มองข้ามข้อเสียของเขา เราอาจจะมองข้อดีของเขาเท่าที่เราจะคิดได้ แต่ถ้าเรายังโกรธยังยอมรับเขาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเจอพฤติกรรมของคนที่ทำแบบนี้ เราเองมันต้องโกรธ ต้องน้ำหน้ารำคาญ ต้องสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับเราอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสามารถจัดการกับสถานการณ์กับคนที่เรียกร้องความสนใจแบบเชิงลบได้นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัย มีอะไรอยากแชร์ ส่งมาได้เลยค่ะที่ inbox Facebook Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ หมอจะรีบเข้าไปตอบเลย หรือใครมีเรื่องอยากเล่าให้หมอเล่าเรื่องอะไร ก็สามารถสอบถามมาได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้หมอคุยเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย